สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yellowroom Gamer นะฮะ วันนี้นะฮะผมได้ติดตามข่าวว่า Epic Game นะครับจะมีการแจก GTA ผมก็เลยได้เข้ามาดูเว็บไซต์นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็มันน่าจะแจก7 วันหรือเปล่าตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อวานนะครับ จนถึงไม่ใช่เที่ยงคืน4 ทุ่มของเมื่อวานจนถึงอีก 7 วันใช่ไหมบวก7ไปก็ประมาณวันที่ 21น่าจะหมดวันที่ 21 นะฮะ ก็วันนี้ได้เข้ามาที่เว็บ Epic Game นะครับ แนะนำให้เข้ามาที่ทางเว็บนะฮะ เพราะว่าถ้าเข้ามาที่ ตัว launcher เกมที่เราโหลดไปก่อนแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ error เลยแหละ เพราะว่ามันมีจำนวนที่กะเข้าไปดาวน์โหลดเนี่ยจำนวนมหาศาลเลย มันทำให้ ตัว launcher เกมเนี่ยมัน error ไปเลยนะครับ ผมก็เลยได้เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ Epic Game นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะเข้ามาแบบนี้เลื่อนลงมาข้างล่าง หรือว่าด้านบนมันก็จะมีอยู่ ก็จะเป็น GTA นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดนะว่าคลิกดูว่ามันจะสามารถดาวน์โหลดได้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะคลิกไปที่ตัวเกมนี้ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ จะล็อกอินเป็น Facebook หรือจะล็อกอินเป็น Google Mail หรืออะไรตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยฮะ เพราะว่ามันสามารถล็อกอินได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็ง่ายดายแล้วก็สะดวกสบายด้วยมันสามารถดาวน์โหลดได้เรามากดรับก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปโหลดทีหลังก็ได้ฮะ เพราะถ้าเราไม่กดรับเวลาหมดกิจกรรมปุ๊บเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็มาคลิกตรงยอมรับเงื่อนไขที่เขากำหนดต่างๆ ไว้นะครับเกมมันก็จะเป็น0 บาทแบบนี้นะ Plan Order ขอบคุณอีเมลจะส่งอีเมลไปให้คุณนะครับมันก็ต้องถามว่าคุณจะต้องการดาวน์โหลดต้องการเปิด Epic Launcher ไหมหรือว่าจะดาวน์โหลด Epic Launcher นะครับ เพราะว่าผมมีแล้ว เดี๋ยวผมจะขอเปิดดูแล้วกันนะ ว่า Epic Launcher เนี่ยมันจะเข้าได้ไหม ตอนนี้ผมได้รับตัวเกมไปแล้วนะ รู้สึกว่ามันจะมีแจกอีกเกมหนึ่งหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่อีก 2 เกมด้วยสิ ไอเกมอะไรอะที่มันไปต่อสู้กันโดยใช้ไดโนเสาร์อะ APK หรือเปล่าหรืออะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้เหมือนกันฮะตัว Launcher รู้สึกว่าจะเข้าได้ไหมฮะ เข้าสู่ระบบในหน้าเบราว์เซอร์ให้คุณเสร็จสิ้น จะ refresh โอเค เดี๋ยวผมล็อกอินเรียบร้อยแล้ว คอยดูว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะฮะ ตัวเกมจากราคาโอ้24 ดอลลาร์นะ ตีไปรวมๆเลขกลมๆ ก็ประมาณสัก 750 ประมาณเนี้ย ตีไปเลขกลมๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่า Epic เราจะเข้าได้ไหม นี่คือเกม ที่ Epic แจกนะฮะ ดูสิที่ผมยังไม่ได้โหลดเนี่ย ดูดิที่ผมไปกดรับเนี่ย มีแต่เกมบอกเลยบอกว่า คือไม่ต้องเสียตังค์ซื้อสักบาทนะฮะ ไม่จำเป็นต้องควักเงินซื้อก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมคุณก็ต้องไปกดรับเอาแบบนี้ นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบปล่อยให้กิจกรรมมันผ่านไป โดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้เกมอะไรตอนไหนนะฮะ บางเกมมันจะเชื่อมโยงกับบัญชีอื่นนะ รู้สึกว่าจะเป็นเกมไหนที่มันเชื่อมโยงกับบัญชีอื่น ถ้าจะเป็น Watch Dogs World War Z มั้งที่มันเชื่อมต่อ เขาเรียกว่าไงเป็น user ของค่ายเกมอื่นอ่ะ มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งต้องไปล็อกอินตัวนั้นก่อนถึงจะได้เล่นเกม แต่สุดท้ายแล้วก็เล่นได้เหมือนเดิมอ่ะ ก็ได้ฟรีเหมือนเดิมไม่ต้องไปซื้อ ก็ประหยัดตังค์ ดูเนี่ยแค่นี้คุณก็เล่นแบบ เล่นไปเถอะ เล่นไปจนลูกบวชอ่ะ และอีกอย่างเกมนี้ก็อยู่กับของคุณเนี่ยอย่างถาวรนะฮะ บอกไว้ก่อนนะฮะ GTA เนี่ยแจกถาวรนะฮะ ใครที่ยังติดตามเกมแบบนี้นะครับ หรือใครที่โดนแบนจาก Steam นะฮะ ก็สามารถเข้ามารับเกมฟรีได้ แล้วก็ ค่อยไปโหลดก็ได้ เดี๋ยวผมขอโหลดดูมันจะโหลดได้ไหม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกมเนี้ย มันจะกี่จิกะไบต์นะฮะ ผมต้องซื้อ SSD เพิ่มอีก1เทราไบต์ป่ะเนี่ย พูดไปพูดมาก็รู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ่ะ ถ้าผมติดตั้งไปแล้ว ผมขอ test ดูก่อนนะว่ามันกี่จิกะไบต์ เดี๋ยวมันเนื่องจากมีผู้ใช้จำนวนมากเราจึงจำกัด bandwidth ในบางพื้นที่ชั่วคราว มันมีปัญหาครับตัวเซิร์ฟไม่สามารถรองรับคนที่จะเข้าไปดาวน์โหลด ได้จำนวนเยอะๆนะก็เลยต้องจำกัด bandwidth ในการ จ่ายไฟล์ออกมานะครับ ก็ หนักอะบอกเลยฮะ Epic ถ้าคุณแจกแบบนี้ตลาดแตกแน่นอนครับ ไม่น่าจะเฉพาะแต่เซิร์ฟเฉพาะเกมนี้นะ คือทั้งเซิร์ฟเลยนะ มีปัญหา ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ถือว่าได้เกมเข้ามาแล้ว นะครับ ก็เอาไว้โหลดทีหลังก็ได้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะโหลดอยู่ ตัวเกมน่าจะประมาณสัก100จิกะไบต์หรือเปล่า 90 บวกอ่ะ คิดดูเอานะครับว่า โหลดถ้าไม่ใช้สายแลนเนี่ย ถ้าคุณใช้ Wi-Fi เหมือนผมเนี่ย มันจะโหลดได้กี่วันกันนะ จริงๆผมมีวิธีผมก็ยกคอมไปโหลดที่บ้านแฟนนะฮะ พอดี เขา มีสายแลนเขามีอะไรไง พอดีผมใช้ Wi-Fi นะครับ มันก็เลยโหลดช้านะครับ ถ้าถามว่าโหลดได้ไหมก็รอได้ไหมล่ะ ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องโหลด ก็จะประมาณนี้นะ เกมฟรีนะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกัน แต่ผมก๊อปลิงก์ตรงนี้ทิ้งไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆก็ไปกดดาวน์โหลดได้สบายนะฮะ ใครที่เป็น สายเกมของ Launcher Epic Game นะครับ ก็สะดวกสบายเลยครับ ใช้ ID เดิมมาแหละ ล็อกอินเข้าไปแล้วก็กดรับเกม แนะนำให้มากดทาง เพจนะครับ เพราะว่าตัว Launcher น่าจะมีปัญหานะครับ เข้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ กดรับเกมแล้วมันก็จะลิงก์เข้าไป ใน user ของเราเองนะครับ ก็วันนี้มีข่าวสารเพียงแค่นี้นะ ถ้าเกิดว่ามีเกมอะไร ดีๆ แนะนำเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกนะครับ จริงๆ Watch Dogs ผมลืมทำคลิป เพราะว่าช่วงนั้นผมยุ่ง มันจะมีแจก World War Z Watch Dogs ตัวนี้ด้วยนะครับ มาใหม่เลยนะฮะ ตัวล่างนี้ก็ไปหากดโหลดเอา ไปหาเอาเองก็ได้บ้างได้มาบ้างไม่ได้มาบ้าง สลับสลับกันไปนะครับ โอเคครับ มีประโยชน์ไหมฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ กด Subscribe Channel YellowRoom Gamer นะครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจผมด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ กดไลค์ กดแชร์ มีคำถามอะไรก็เข้าไปถามในแฟนเพจได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับในการมาคุยเรื่องเกมฟรี GTA V นะฮะ หรือ GTA 5 นะฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ติดตามสายเกมฟรีแบบผมนะครับ ก็สามารถไปกดรับเกมได้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมีเกมอะไรที่ใหม่ๆออกมา น่าจะเร็วๆนี้นะ กดติดตามไว้เลย เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเกมอะไรนะครับ ในหน้าแฟนเพจผมก็จะมีบอกด้วยว่าแจกเกมแบบไหน บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ